สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Asean Vision ค่ะ รายการที่จะทำให้คุณก้าวทันการเปลี่ยนแปลงและพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนอย่างเข้มแข็ง กับดิฉันนิรุบลไซงามค่ะ องค์กรด้านสิทธิสตรีและเด็กนะคะ ออกมาแสดงความชื่นชมประเทศกัมพูชา เพราะว่ามีการพัฒนาในสองประเด็นนี้ในทิศทางที่ดีขึ้น ขณะที่การประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนที่พม่าเริ่มต้นขึ้นแล้วอย่างเป็นทางการ ไปติดตามรายละเอียดรวมไปถึงประเด็นอื่นๆที่น่าสนใจในภูมิภาคในช่วงสรุปข่าวอาเซียนรอบสัปดาห์ค่ะ การประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนครั้งที่ ยี่สิบสี่ เริ่มขึ้นแล้วที่ศูนย์การประชุมนานาชาติในกรุงเนปิดอร์ ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยจากเจ้าหน้าที่พม่ากว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นาย โดยนอกจากกำลังพลในพม่าแล้ว การประชุมระหว่างวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ ยังได้รับการสนับสนุนด้านความปลอดภัย จากองค์การตำรวจอาชญากรรมระหว่างประเทศหรืออินเตอร์โพล ที่ดำเนินการตรวจตราความสงบก่อนการประชุมจะเริ่มขึ้นหนึ่งสัปดาห์ ด้านประเด็นสำคัญที่บรรดาผู้นำอาเซียนจะร่วมกันหารือ ประกอบด้วยการลงมติ ยอมรับปฏิญญาเนปิดอร์ ว่าด้วยการก่อตั้งประชาคมอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รวมถึงหารือทิศทางของอาเซียนในอนาคตหลังก่อตั้งประชาคมในปีหน้า พลเอกฟุ้งกวางแทง รัฐมนตรีกลาโหมของเวียดนาม กล่าวสดุดีวีรกรรมของทหารเวียดนามที่เมืองเดียนเบียนฟู ในโอกาสครบรอบ หกสิบ ปีการสู้รบระหว่างเวียดนาม และทหารฝรั่งเศสเจ้าอาณานิคมในขณะนั้น โดยรัฐมนตรีกลาโหมของเวียดนามกล่าวว่า ชัยชนะที่เดียนเบียนฟู เป็นจุดเปลี่ยนทางประวัติศาสตร์ เพราะนำมาซึ่งการล่มสลายของเจ้าอาณานิคม และนำไปสู่การได้รับเอกราชของเวียดนาม การสู้รบที่เดียนเบียนฟูระหว่างเวียดนามกับฝรั่งเศส ดำเนินไปอย่างดุเดือดนาน ห้าสิบหก วัน จนกระทั่งจบลงด้วยความพ่ายแพ้ของฝรั่งเศส ในวันที่ เจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด องค์กร Save the Children นำเสนอรายงานชื่นชมความพยายามของกัมพูชาที่สามารถพัฒนาการให้สวัสดิการกับสตรีและเด็กในช่วง สิบห้า ปีที่ผ่านมา โดยรายงานประจำปีครั้งที่ สิบห้า ของ Mother Index ประเทศกัมพูชาถูกจัดให้อยู่ในอันดับที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง จาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ประเทศทั่วโลก ซึ่งถึงแม้ว่าจะมีคะแนนค่อนข้างต่ำ แต่มีการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น ทั้งนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นต้นมา สาธารณสุขกัมพูชาสามารถลดอัตราเสียชีวิตของแม่และเด็กลงถึงร้อยละ หกสิบสี่ นอกจากนี้ยังมีการมีส่วนร่วมทางการเมืองที่มีทิศทางที่ดีขึ้น โดยจำนวนที่นั่งของสสสตรีในรัฐสภาแห่งชาติเพิ่มขึ้นจากเดิมถึง สาม เท่าตัว นาวิกโยธินสหรัฐและฟิลิปปินส์หลายพันคนเริ่มปฏิบัติการฝึกซ้อมและจำลองเหตุการณ์โจมตีบนชายหาดในทะเลจีนใต้ของฟิลิปปินส์ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยทั้งสองประเทศจะร่วมกันฝึกซ้อมปฏิบัติการทางการทหารเป็นเวลาสองสัปดาห์ ท่ามกลางการจับตามองของนานาชาติ ภายหลังผู้นำสหรัฐเดินทางเยือนฟิลิปปินส์อย่างเป็นทางการโดยร้อยเอกเจเรมีไซเออร์ โฆษกนาวิกโยธินสหรัฐ ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว เอ เอฟ พี ว่า การฝึกซ้อมเป็นไปเพื่อเสริมสร้างและพัฒนาศักยภาพของทั้งสองประเทศ ขณะที่อัลเบิร์ต เดลโรซาริโอ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของฟิลิปปินส์กล่าวว่า การซ้อมรบร่วมครั้งนี้ออกแบบมาเพื่อช่วยพัฒนาศักยภาพด้านการป้องกันทางทะเล และรับมือกับปัญหาท้าทายในทะเลจีนใต้ ด้านความตึงเครียดในน่านน้ำพิพาทระหว่างฟิลิปปินส์กับจีนนั้นทวีความรุนแรงขึ้น โดยเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา ตำรวจฟิลิปปินส์ได้สกัดจับเรือประมงที่ประดับธงชาติจีน และรวบตัวลูกเรือไว้ สิบเอ็ด คน โดยทางการจีนเรียกร้องให้ฟิลิปปินส์ปล่อยตัวลูกเรือทั้งหมด แต่ทางการฟิลิปปินส์ยังคงนิ่งเฉย ช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามช่วงเจาะลึกประเด็นน่ารู้ใน Asean Vision ค่ะ